เมื่อก่อนนะคะ ไม่มีจะแดกนะคะ ไม่มีจะรักนะคะ ดูตอนนี้สิ นี่เห็นไหมครีมเทียมมะพร้าวนะคะ 1 โหลนะคะ 1 โหลใหญ่นะคะไว้ชงแบบชงกาแฟชงโอวัลตินนะคะโอวัลตินนะคะเนี่ย1 โหลใหญ่นะจ๊ะเรากินกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ก็น้ำตาลนะจ๊ะ1 โหลใหญ่นะเกลือกาแฟนะคะ1 โหลใหญ่นะกินอย่างนี้เลยนะคะกระปุกละ100เท่าไหร่วันนั้นลงไป100เท่าไหร่กับ200จำไม่ได้นะ179ป่ะเอออะไรประมาณนั้นเลย <coughs> นี่ครีมเทียมมะพร้าวนะคะ เป็นไงอะ ก่อนอะไม่มีจะแดกนะคะตอนนี้คือแบบว่ากินกันแบบว่า1 โหลใหญ่นะจ๊ะคนเราได้ดวงชีวิตนะคะมันมีขึ้นมีลงนะคะอย่ามาตราหน้าคนอื่นนะคะว่า มึงอะไม่มีตังค์มีแดกขึ้นมาได้นะคะ ไม่ได้นะคะอย่าไปว่าคนอื่นเขาอย่างนั้นนะคะจะซื้อแบบพวกเครื่องมาทำแบบขนมขนมกินเองนะคะ นี่ก็ปลูกผักบุ้งไว้ด้วยนะคะจะปลูกผักบุ้งกินเองด้วยนะคะคือว่าชอบอะไรแบบทำอะไรแบบไปทานเองนะคะ แบบเป็นคนแบบนั้นนะคะซื้อก็ซื้อเยอะๆนะคะกระทุกกระเทียมนะคะเครื่องครัวเยอะแยะมากมายนะคะดูน้ำตาลแช่ไว้ในตู้เย็นอีก2ถุงนะคะใช่ไหมแต่คนไม่มีจะหลักนะคะตอนนี้ก็แบบว่าแบบเต็มไปหมดค่ะนี่พวกน้ำตาลนะแป้งข้าวเหนียวถุงใหญ่ๆแป้งสาลีนะซื้อไว้ทำขนมกินเองค่ะนี่น้ำตาลนี่1ถุงโอ้ไม่รู้มันจะซื้อมาทำอะไรเนี่ยน้ำตาล2ถุงนะคะนี่อีกครึ่งถุงนะไม่รู้ซื้อบ้านหมกอะไรกันไว้ตรงนี้นั่งหนาก็ไม่รู้นะโอ้เยอะไปหมด ของกินไม่รู้จะตุนอะไรนั่นน่ะซอสเซิร์อะไรอะมายองนงมายองเนสครีมสลัดแล้วโอ้อะไรเนี่ยแย่ไปหมด เครื่องไม่ทำขนมนะ เก